สวัสดีค่ะ ชมเองค่ะ วันนี้ชมมาถ่ายโฆษณา Snail White Body Booster ค่ะ Snail White Body Booster นะคะก็จะเป็น Body Lotion นะคะ ซึ่งก็จะช่วยให้ผิวของคุณเนี่ยขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็เต่งตึงค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมพิเศษก็คือเมือกหอยทากนะคะ ซึ่งเป็นสูตรพิเศษของทาง Snail White ค่ะ ชมได้ลองใช้แล้วค่ะ ชอบมากๆค่ะ แล้วชมก็คิดว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่สาวๆทุกคนเนี่ยจะมีผิวกายนะคะ ที่ดูขาวกระจ่างใสเท่ากันทั้งตัวเลยค่ะ Snail White ตบแล้วดูใสใช้แล้วตึง